สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ก่อน re-rank เนาะทุกคนเนาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับหรือว่ากลยุทธ์วิธีในการเล่นนะครับบุกยังไงให้โหดให้ตึงนะครับผมอ่ะและรวมไปถึงวิธีการเล่นนะครับผมบอกเทคนิควิธีการตัดยิงนะครับการแทงรู้ช่องนะครับโอกาสแบบไหนเราควรที่จะทำอะไรยังไงนะครับผมในแต่ละจังหวะของเกมนะครับเดี๋ยวมาดูกันในแมตช์นี้ครับทุกคนมาก่อน re-rank นะครับไอดีนี้เนี่ยขึ้นที่หนึ่งไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่เอาเนี่ยเล่นไว้ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอามาดูว่า มีอะไรที่แบบเราที่จะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะผมว่ามีจังหวะไหนที่ควรที่จะเล่นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันครับ จังหวะนี้เขาได้ส่องนะครับมีโอกาสได้ ใส่ก่อนเลยครับ มาเก็บบอลให้ได้ก่อนครับจ่ายขึ้นหน้าครับพักกลางขึ้นหน้าชิงกลางครับและจังหวะนี้หยุดอ่าอันนี้หยุดให้ดูนะทุกคนก็คือจังหวะนี้เนี่ยจะดึงบอลก่อนนะครับจังหนึ่งจังหวะแล้วก็จ่ายให้เมสซี่นะครับจากนั้นนะครับจังหวะนี้เนี่ยมีตัวประกบอยู่นะครับฉะนั้นปล่อยอนาล็อกครับทุกคนแล้วก็ตัดเข้าในนะครับปั่นซ้ายโค้งๆครับถ้ามีเมสซี่เนี่ยเพื่อนๆสามารถตัดปั่นแบบนี้ได้เลยระยะนี้เนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับจะโกตัวไหนก็รอดยากนะครับถ้าเป็นเมสซี่เนาะนะครับผมอ่า เมสซี่เนี่ยน่าจะมีแบบแทบทุกคนแหละใน ไอ ดี นะครับจะร่างไหนก็ได้ทุกคนแต่ว่าให้อัพปั่นเยอะๆนะครับผมอ่ะแล้วก็อัพ kicking power ให้เยอะนะครับสำหรับเมสซี่เนาะนะครับจะได้แบบปั่นแถวสองหรือว่าปั่นหน้ากรอบเขตโทษแรงๆอะไรแบบนี้นะครับมา เกมรุกครับเกมรุกของเราก็หมุนเข้าในครับให้มีที่ไปครับครึ่งก่อนครับทุกคนหาพื้นที่โยนไปพื้นที่ว่างๆนะครับผมเพื่อที่จะให้เรามีพื้นที่ในการสร้างสรรค์เกมนะทุกคนอ่ะเข้ากลางเหมือนเดิมครับจังหวะนี้ลองยัดอือหือยังติดอยู่นะครับจังหวะนี้ อ่ามีจังหวะไหนควรตัดก็ตัดเลยนะทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องให้เขาได้บุกนะผมอ่ะตัดเกมเลยนะครับผม อ่าจังหวะนี้ดักได้ครับดักได้จ่ายขึ้นหน้าเร็วๆเลยครับแล้วให้กองหน้าเร็วๆฉีกกองหลังของเขาครับ จังหวะนี้ มาครับแตะเข้าในมาอือยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ จะตัดในมาปั่นเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่แต่ก็ยังไม่เข้าเลยครับ มา การเล่นเกมรับก็เหมือนเดิมครับใช้การประคองเอานะผมอย่าเข้าพวดนะครับประคองได้แล้วก็ทำบอลจ่ายขึ้นหน้าครับอ่ะ หาบอลเข้าพื้นที่ว่างให้ได้นะทุกคนอ่ะเมื่อเราตัดเกมได้หรือว่าเก็บบอลได้เนี่ยให้เราหาบอลเข้าพื้นที่ว่างให้ได้ทันทีนะครับผมเห็นไหมหนึ่งสองนะครับออกบอลให้เร็วนะครับถ้ามีจังหวะสวนกลับนะทุกคนอย่าเก็บบอลไว้กับตัวนานครับอย่างจังหวะนี้เหมือนเดิมครับตัดปั่นเหมือนเดิมครับ แล้วมาที่เดอะบอยจังหวะนี้เนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้นะทุกคนที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับแล้วเราควรรู้ว่านักเตะของเราเนี่ยสามารถเล่นแบบไหนได้นะครับคือเดอะบอยเนี่ยเราอัพสายปั่นมาอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็เลยหักกลับมานะครับปล่อยในหลอกดึงเข้าพื้นที่จากนั้นกดปั่นครับทุกคนอ่ามันจะเล่นง่ายขึ้นนะทุกคนถ้าเราเข้าใจว่านักเตะแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแผนที่พี่เนี่ยใช้ก็จะเป็นพวกโมดิเดอะบอยเนี่ยสามารถปั่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวานะทุกคนขอแค่ดึงเข้าเท้าที่เขาถนัดแค่นั้นเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่บางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันจะโหดมากๆนะครับสำหรับนักเตะของเราเนี่ยผมอ่ะอย่างเดอะบอยเนี่ยเขาถนัดขวานะครับ ดึงเข้าขวาได้เลยนะครับ โมดิตเขาอาจถนัดขวาแต่ว่าเขายิงซ้ายได้นะครับผมถ้าเข้าเท้าที่แบบอ่ามันอยู่ในมุมที่มันปั่นซ้ายได้นะครับผมถึงไม่ได้อยู่ในเท้าที่ปั่นได้เขาก็มี skill ในส่วนของ outside cycle นะครับผมสำหรับโมดิตเนาะนะครับอ่ะกลางตัวอื่นก็เพื่อนๆลองดูพวกลูกปั่นลูกยิงแรงลูกโค้งให้ดีนะครับผมอ่ะลองเอามาประยุกต์ใช้กับทีมตัวเองดูนะครับแต่ถ้าเป็นยินอกเนี่ยก็จะเป็นอ่าใช้กองกลางยิงได้ด้วยนะครับในการเล่นเนาะนะครับไม่จะเป็นว่าต้องอาศัยกองหน้าทั้งสองตัวจบตลอดนะครับมีจังหวะไหนที่บอลแบบทะลักมาหากองหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้กองหน้าอ่าไม่ใช่กองหน้าสิกองกลางนะครับผมอ่าถ้าบอลทะลักมาหากองกลางได้เนี่ยเราก็ลองใช้กองกลางยิงก็ได้เนี่ยผมอ่า ส่วนเกมรับเนี่ยก็พยายามกดหมวกไว้เลยครับถ้ามีจังหวะเปิดโขกอะไรแบบนี้นะทุกคนอ่าเปิดมุมเนี่ยคือเราต้องกันมากๆนะทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเสียจากง่ายๆแบบเราทำเกมอย่างสวยงามครับแต่ว่าพอมาเสียลูกเปิดหมวกอะไรแบบนี้มันทำให้เราเสียกำลังใจนะผมก็ต้องกันนะครับผม มาเหมือนเดิมครับหาบอลเข้าพื้นที่ว่างครับหาพื้นที่ว่างได้คืนก่อนครับไม่มีที่ไปอ่าเห็นไหมหลุดเลยนะครับผมถ้าเราอ่าแก้เพจได้เนี่ยก็คือมันจะทำให้หลุดแล้วก็สามารถที่จะยิงได้แบบต่อเนื่องครับทุกคน แล้วจากวันนี้ก็โชคช่วยนิดนึงครับแต่ว่าบอลก็มาในทิศทางที่แบบเราวางแผนมาแล้วนะผมหลักการง่ายๆเลยก็คือจ่ายบอลเข้าพื้นที่ว่างครับทุกคนในการเล่นเนาะนะครับรวมไปถึงเวลาที่เราได้มีโอกาสส่องเหมาะเจาะเนี่ยเราควรที่จะเลือกว่าเราจะปั่นหรือว่าเราจะตัดซ้ายตัดขวายิงนะครับผมอ่ะไม่ยากครับในการเล่นนะทุกคนก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับเดี๋ยวเทคนิคต่างๆในช่วงนี้ก็จะลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม